ครับผมก็ขอถวายความเคารพพระอาจารย์นะครับ แล้วก็เจริญพร นะกัลยาณมิตรทั่วโลกทุกคนนะครับก็พระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์รังสรรค์ติขปัญโยจากศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์อำเภอคลองขลุงจังหวัด กำแพงเพชรนะก็ ประสบการณ์ที่ได้ใช้น้ำหมักพลูคาวนะผสมกับตรีผลาก็เนื่องจากพระอาจารย์อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรเนี่ยก็มีหน้าที่ในส่วนงานของการลงพื้นที่ ในการลงพื้นที่ทำบ้านกัลยาณมิตรแล้วก็ในการลงพื้นที่ในการเทศสอนตามโรงเรียนต่างๆซึ่งสิ่งที่จะต้องปฏิบัติในทุกครั้งนั้นก็คือจะต้องใช้เสียง นะใช้เสียงเป็นอย่างมากเลยในการลงพื้นที่ทั้งการนำสวดมนต์ทั้งการสอนศีลธรรมสอนคุณธรรมจริยธรรมต่างๆนะก็ทำให้เกิดปัญหาหนึ่งก็คือคอเนี่ยมัน เสียงจะค่อยๆแหบแห้งไปเรื่อยๆนะแล้วก็มีการอาการไอ ไอที่แบบแห้งๆ นะซึ่งเป็นมานานแล้วก็ไม่หายไปรักษาหมอมาตั้งหลายปีก็ไม่หายนะจนกระทั่ง ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ปรเมศท่านได้แนะนำ น้ำหมักพลูคาวตรีผลาให้ลองใช้ นะพอลองใช้ครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา นะจากที่ไอ หนักๆเนี่ยพอลองไปครั้งแรกรู้สึกได้เลยว่าเออร่างกายเรามันดีขึ้น นะแล้วก็พยายามใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะก็สิ่งที่ เห็นเป็นอัศจรรย์เลยก็คือไอสิ่งที่เราเคยไอเนี่ยแห้งๆเนี่ยมันหายไปเลย แล้วก็เสียงจากที่แบบพูดไปพูดมาแล้วเสียงจะหายไปเนี่ยนะครับก็พูดได้นานขึ้น นะทำให้เรามีกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีมากยิ่งขึ้นนะสำหรับสูตรที่ใช้นะก็จะใช้ผสมน้ำหนึ่งต่อห้าสิบ เป็นน้ำหนักพลูคาวตรีผลาหนึ่งต่อห้าสิบพลูคาวตรีผลาหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำห้าสิบส่วนนะผสมกับน้ำใช้ฉันระหว่างวันได้เลยแทนน้ำเปล่าได้เลยพอเดินทางไปไหนเนี่ยก็พกน้ำส่วนตัวก็บอกน้ำส่วนตัวโดยที่เราผสมน้ำพลูคาวไปแล้ว นะก็ไปใช้ระหว่างวันได้เลยนะจิบเรื่อยๆนะทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆให้ร่างกายได้ซึมซับให้สารเขาเรียกว่าให้พลูคาวให้น้ำตรีผลาน้ำหมักเนี่ยที่เราผสมไว้เนี่ยได้ซึมซับไปในร่างกายนะสิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือเนี่ยโอ้จะทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นนะแข็งแรงขึ้นนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในการสร้างบุญสร้างบารมี นะครับก็ขออยากจะขอ เชิญชวนนะให้ คณะกัลยาณมิตรให้สาธุชนทั่วโลกนะที่ได้รับชมคลิปนี้ที่ได้รับฟังประสบการณ์จากพระอาจารย์ในครั้งนี้ได้ตระหนักถึงสุขภาพของนักสร้างบารมี นะว่าเราควรจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก่อนก่อนที่เราจะไปขยายงานพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายเนี่ยตัวเราต้องแข็งแรงก่อนเมื่อเราแข็งแรงแล้วเนี่ยปึ๊บเราจะได้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งนะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ได้โดยง่ายจะได้ไปขยายงานพระพุทธศาสนาเป็นกำลังหลักให้กับหลวงปู่หลวงพ่อคุณใจในการขยายงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะก็ต้องขอเชิญชวนทุกคนให้ได้มาลองใช้มาได้สัมผัสนะประสบการณ์ตรงนะว่าจะพบความอัศจรรย์ของน้ำหมักพลูคาวตรีผลานะขอเจริญพร